ผมทรงนะครับทหารตำรวจนะครับทรงนายร้อยนายพันครับชื่ออะไรนะครับ
แชมป์ครับ
คือแชมป์นะครับอยู่ที่ค่ายอะไรเอ่ย
ค่ายศรีสุริยวงศ์ครับ
สุริยวงศ์นะครับวันนี้รอนะครับตำแหน่งอะไรครับตอนนี้
สิบโทครับ
สิบโทแล้วเอา รอครับหน้าตาดีนะครับวันนี้จะมาตัดผมนะครับเกี่ยวกับ ทรงทหารตำรวจให้กับทุกท่านได้ดูได้ชมสามรองนะครับลองจะตัดข้างบนก่อนนะครับ เบอร์ 3กำลังดี ครับถ่ายขึ้นไปเลยนะครับ เอาไปเก็บไว้ในเฟซบุ๊กได้ <laughs> เก็บข้อมูลได้ เวลาทำไม่ค่อยมีเลย ทำได้ออกมาแต่ละคลิปมันก็ยากเหมือนกันเนาะ มันต้องตัดต่อด้วยอะไรด้วยเนาะทีนี้มัน ช่วงระยะเวลามันยัง ไม่สมดุลกัน ตอนนี้กันประเมินสมสอง มันก็เลย <laughs> ไม่มีเวลาทำ ก็ต้องรีบทำประเมินครับ คนเข้ามาดูอย่างไร ครับเสร็จแล้วผมก็จะใช้ตัว 0.5 นะครับลองด้านข้างนะครับตอนนี้นะครับใช้ 0.5 ลองขึ้นไปนะครับ ลงด้านข้างเลยนะครับด้านข้างขึ้นไปเลย นะครับ ตอนนี้อยู่ในทางด้านระหว่างจอมขวัญนะครับ จอมขวัญกำลังดี ขึ้นไปเลยนะครับตอนนี้นะครับ ครับเสร็จแล้วผมก็จะมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ โดยใช้หวีใหญ่นะครับในการเก็บรายละเอียด เราก็จะเก็บขึ้นไปเลยนะครับ ทรง นะครับตัดทรงนายร้อยนะครับนายพันนะครับ หรือทรงทหารตำรวจนะครับตรงนี้นะครับ ที่เราลองไว้นะครับ ครับไล่ยาวเลยนะครับไล่ยาวขึ้นไปนะครับ
อ่ะนั่งนั่งเลยกินลูกอมไป
ต่อไปผมก็จะมาไล่นะครับ ไถซ้ำๆนะครับเพื่อที่จะให้ ขาวนวลกลืนนะครับกลมกลืนกันนะครับ ครับด้านข้างเราก็เก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับด้านข้าง หลังจากเก็บเสร็จนะครับเราก็จะมาดูนะครับว่านะครับเสมอกันหรือยังครับไม่ยังไม่เสมอนะครับเราก็จะ เก็บนะครับโดยการยกนะครับยกปัตเตอร์เล่นขึ้นนะครับตามด้วยหวีของเราเก็บนะครับ ไปครับ ไม่ได้เข้าเวรเนาะ เจ็บตัวเวรเข้าเวร
อ๋อเข้าเวรครับ
เดือนหนึ่งเข้าประมาณกี่ครั้ง
ประมาณห้าหกครั้งได้ครับ
เก็บให้ขาวนะครับ ขาวนวลกลมกลืนนะครับ ตรงนี้ให้เท่ากับนี้ครับ เท่ากับ จอมขวัญนะครับตรงนี้ ถ้าหากว่าท่านอยากจะตัดผมเป็นหรือสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ ดูเปิดดูครับ ช่องของผมนะครับศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับสอสลานอหนูจุดนะครับ จิ๊บท้องถิ่นไทยนั้นในช่อง YouTube นะครับ YouTube หรือ Facebook นะครับ Facebook แล้วก็ ช่อง ถนัดซอย Channel นะครับ ดูได้เลยครับจะมีอะไรต่างๆนะครับ ที่จะค่อยๆให้ท่านได้รู้ได้ศึกษากันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องผมนะครับเรื่องผมเรื่องการตัดผมนะครับ ถนัดซอย Channel นะครับ เกี่ยวกับการตัดผมโดยเฉพาะนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเก็บด้านซ้ายนะฮะเก็บรายละเอียดด้านซ้ายเลยนะครับ พอดีมันเพลิดเพลินดีเนาะเราตัดคนมาดู <laughs> เราก็ดูของเราตัดก่อน ทีนี้เราก็จะเก็บด้วยนะครับรายละเอียดด้วยหวีนะครับหวีแล้วก็ กันกาปัตเตอร์เลียนกันขอบนะครับ แล้วก็จะมากันขอบลูกค้าอีกหนึ่งนะครับ ลูกค้าของเราก็ถือว่ารอนะครับหน้าตาดีนะไม่แพ้ดารานะ <laughs> แพ้ดารา เป็นช่องทางนะเผยแพร่นะครับเป็นดูนะครับ เป็นช่องทาง ด้านหน้าเสร็จนะครับเราก็จะ นะครับตัวนี้ก็กันนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไถหมดนะครับแต่เราก็กันขอบไว้นะเพื่อที่จะได้สะดวก ในการใช้ใบมีดโกนนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับด้านหลังเราก็จะไถขึ้นไปเลยนะครับด้านหลัง โดดขึ้นไปเลยนะ เพื่อที่จะไม่ให้มีเหลี่ยมนะครับ ทรงครับ ทหารตำรวจนะครับทรงในร้อยในพันก็ทรงนี้นะครับยุคปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ต้องทหารตำรวจต้องไว้สั้นหมดนะครับ เพื่อความถูกต้องนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ตามยุคตามสมัย สมัยก่อนทหารตำรวจไว้ทรงอเมริกัน ทรงอเมริกันทรงนะครับ เรียกได้หลายๆทรงทรงอเมริกันทรงรองหวีนะครับทรงลานบินนะครับ เรียกได้หลายทรง กระจกมีไว้ส่องนะครับ ส่องให้เราได้รู้นะครับ ความสวยความงามนะครับ อันนี้คือทรงนะครับ ทหารตำรวจในร้อยในพัน นี้เราก็จะมากันนะครับ กันขอบลูกค้า วันนี้ใช้ครีมนวดเหมือนเดิมนะครับในการกันขอบนะครับ เหตุที่ใช้ครีมนวดก็คือครีมนวดนี่มัน ไม่แห้งเร็วนั่นเองนะครับครีมนวด แต่ถ้าหากว่าใช้โฟมนะครับมันจะแห้งเร็วนะครับเวลา โกนหนวดลูกค้านะครับลูกค้าก็จะเจ็บนะครับ ถ้าเราใช้ครีมนวดนะครับมันก็จะ คงทนนะครับ ทน แต่หากว่าใช้โฟมตัวนี้นะครับถ้าโฟมตัวนี้มันเราก็ต้องรีบกันนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องรีบโกนนะแต่ครีมนวดนี่มันจะ ทนกว่านะครับมันจะไม่แห้งเร็วนะครับครีมนวด ผมก็จะกันแล้วนะครับกันด้านหน้าก่อน คุณวริศนะใช่ไหมครับวริศ ที่นานนะครับขอขอบคุณนะครับท่านสน.ออนดินนะวงแปลงนะครับ รับชมแล้วก็ทุกท่านเลยครับที่ กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ครูกล้วยก็มีนะครับครูกล้วยนะครับกำลังรับชม ทุกท่านนะครับอันนี้คือเป็นส่งทหารตำรวจนะครับให้ท่านดูได้ด้านชมกันนะครับ อย่างน้อยๆเราก็จะนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ ในการตัดผมของผม สบายดีนะครับท่านสน.ออนนะครับอยู่ที่สระบุรีนะครับสระบุรีนะครับ ท่านวริศด้วยนะครับ ทินันใช่ไหมครับ แล้วก็ จันเชยนะครับคุณจันเชย มีทุกท่านนะครับคุณครูกล้วยได้ด้วยนะครับ ตลอดจนทุกท่านนะครับทุกคนเลยนะครับวันนี้นะครับเราก็มาถ่ายทอดกันนะครับเกี่ยวกับ ตัดทรงนักเรียนทรงนายร้อยนายพันนะครับอันนี้ก็เป็นทหารด้วยนะครับทหารมาตัดนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ อย่าลืมติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับสสลานะครับสสลานอจุดจิ๊บท้องถิ่นไทยครับช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ ช่อง ธนัดซอยชาแนลนะครับ